ก็ขอสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมเซลเอนะครับผมจากช่องสถานีมิตซูนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมครับ PAJERO Sport นะครับผมสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยเห็นสเปค แล้วก็ราคานะครับว่ารุ่นนี้จะมีออปชันอะไรบ้างนะครับผมจะได้มาเปรียบเทียบกับตัว Elite Edition ด้วยนะครับ คันนี้จะเป็นตัวท็อปขับเคลื่อน2ล้อครับหรือว่าตัว GT Premium นะครับ 2WD นะครับสีเทาคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,469,000 บาทนะครับผมคันนี้ครับเนี่ยว่าด้านหน้านะครับผมตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับผมด้านหน้า 4 จุดนะครับ นี่นะครับ เซ็นเซอร์นะครับจะ 4 มุมตรงนี้ครับแล้วก็จะพร้อมมีตัวเรดาร์นะครับผมกะระยะนะครับ ตัว cruise control นะครับผม Adaptive Cruise Control นะครับอยู่ในโลโก้ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ จะมีตัวฉีดล้างไฟหน้านะครับผมตัวนี้ที่เป็นปุ่มๆนูนขึ้นมาตรงจุดนี้นะครับ สำหรับตัว PAJERO Sport โฉมใหม่ก็จะมีในทุกรุ่นนะครับผมนี่เลยครับ ไฟหน้านะครับก็แบบโปรเจคเตอร์แล้วพร้อมกับไฟ Daytime แล้วก็ไฟ daylight นะครับผมที่ติดตั้งมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นสีเทานะครับผมออปชันก็จะเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว 1,299,000 บาทนะครับส่วนตัว GT ก็ภายนอกจะเหมือนกันทุกอย่างครับ แตกต่างในออปชันเรื่องเซ็นเซอร์ แล้วพวก เบาะไฟฟ้าประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับ เบาะหนังสังเคราะห์สีดำนะครับ จากโรงงานแบบนี้มาเลยนะครับ ถ้าเป็นตัว GT ก็จะไม่ได้ ทั้งคู่หน้าได้แค่ฝั่งเดียวฝั่งคนขับนะครับ ควบคุมกระจกนะครับผมขึ้นลงนะครับ อัตโนมัติของออโต้เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ ควบคุมด้วยไฟฟ้าทั้งหมดครับ ปุ่ม Start Stop นะครับผมแล้วก็จะเป็น ปุ่มปรับกระจกนะครับผมซ้ายขวานะครับ หูช้างนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับผมมันจะเป็นตัว เขาเรียกว่าป้องกันการลื่นไถลนะครับผมแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์กะระยะจอดรอบคันนะครับ ทีมนี้นะครับ ก็ถ้ากดจะมีไฟขึ้นครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับผม ตัว Start Stop รถนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวปรับนะครับผมปรับเขาเรียกว่าความสว่างของหน้าจอนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับผมสามารถปรับระดับได้นะครับ พวงมาลัย multifunction แบบสี่ก้านหุ้มหนังนะครับผมก็มีออปชัน ที่คร่าวๆเรียกว่าเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นกล้องมองภาพรอบคันนะครับผม เนี่ยนี่ก็จะเป็นตัวเปิดระบบล็อกความเร็วนะครับ แบบแปรผันให้นะครับตรงนี้ครับก็มีพร้อมหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าออปชันเต็มนะครับผมเป็นการปรับระดับความเร็วล็อกนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวกะระยะห่างในระบบล็อกความเร็วนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น รับสายวางสายโทรศัพท์สั่งการด้วยเสียงครับริมฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว เรียกว่าเลือกหมวดเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ปรับหน้าจอนะครับ ฝั่งนี้ก็มีออปชันเต็มเหมือนกันนะครับ หน้าจอกลางตัวนี้ครับก็เป็นแบบขนาด 8 นิ้วนะครับ แบบทัชสกรีนนะครับ Navigator นำทางตัวนี้ก็มีให้สำหรับตัว GT Premium นะครับเคลื่อน2ล้อและ4ล้อนะครับ นี่ก็เป็น ปุ่มนะครับเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็แอร์ปิดเปิดแอร์นะครับ แบบมือบิดแบบนี้ครับเกียร์ออโต้8 speed พร้อมด้วย sport mode นะครับผม ยังมีตัวเบรก มือไฟฟ้านะครับผมแล้วก็เบรกออโต้โฮนะครับตัวนี้ก็ มีพร้อมหมดอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว PAJERO Sport ตัวนี้นะครับ ออปชั่นต่างๆนะครับด้านในตัวนี้ยังมีเป็นตัวหูฟังอินฟราเรดนะครับให้2ตัวพร้อมกับรีโมทนะครับ ควบคู่กับการใช้งานคู่กับตัวจอเพดานนะครับผมนี่นะครับจะแถมให้นะครับจะเก็บไว้ในช่องเก็บของนะครับบางทีก็อยู่ที่เกะด้านหน้านะครับลูกค้าสามารถเปิดชมดูก่อนได้ครับว่าเราออกรถเนี่ยครับมีอุปกรณ์ตรงนี้มาให้เราด้วยหรือเปล่านะครับ สามารถสอบถามเซลล์ได้บางทีก็เซลล์อาจจะลืมก็มีนะครับ อาจจะแยกไปเก็บไว้นะครับแต่ของเราจะเก็บไว้ในนี้โดยส่วนมากนะครับ ออปชันด้านหลังนะครับก็ มันเหมือนกันทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับผมรุ่นนี้นะครับเบาะหนังทั้งหมดนะครับ ไม่สามารถขยับเดินหน้าถอยหลังได้นะครับผม จอกลางขนาด 12.1 นิ้วนะครับสำหรับตัว GT Premium เท่านั้นนะครับผมขับเคลื่อน2ล้อและ4ล้อนะครับตัวเริ่มต้นจะไม่มีจอตรงนี้นะครับการใช้งานนะครับแค่กดตรงนี้ครับแล้วก็งัดออกมาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มปิดเปิดและหรือว่าสั่งการด้วยรีโมทครับก็จะมีให้พร้อมครับผมตอนนี้ก็ยังแถมเป็นสาย HDMI Wi-Fi dongle ไว้เชื่อมต่อนะครับ เวลาเราเชื่อมต่อกับจอนะครับกับโทรศัพท์มือถือเรานะครับแอร์ก็มีด้านบนแบบนี้ครับ ทั้งสองฝั่งแล้วก็อันนี้ก็สามารถเป็นปุ่มควบคุมนะครับ แอร์ด้านหลังได้ครับผมเพิ่มแรงลมครับลดแรงลมนะครับตัวนี้ก็ปิดเปิดได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวด้านหลังตรงนี้นะครับก็ถือว่าครบวงจรนะครับผมการใช้งานก็สะดวกสบายนะครับ ออปชันจะมีประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับก็จะพามาชมนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เห็นว่ารุ่นนี้มีออปชันอะไรบ้างนะครับผมคันนี้ก็จะมีเนี่ยครับสปอยเลอร์นะครับผมติดตั้งจากโรงงานมาเลยนะครับเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับผม อีกอย่างคือรุ่น GT Premium จะได้เขาเรียกว่าฝาท้ายไฟฟ้านะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์ ปิดเปิดด้านหลังนะครับผมตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์กระยะจอดด้านหลัง4จุดนะครับ สำหรับตัว GT หรือว่าตัวเริ่มต้นครับจะมีแค่เซ็นเซอร์ด้านหลัง4จุดเท่านั้นนะครับด้านหน้าจะไม่มีเซ็นเซอร์เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าจัดมาเต็มแล้วสำหรับตัวท็อปขับเคลื่อน2ล้อนะครับผม นี่นะครับสีเทาแบบนี้นะครับถ้าเป็นสีขาวนะครับราคาจะเป็น 1,484,000 บาทนะครับตัวสีขาว diamond นะครับ จัดเต็มแบบนี้นะครับท่านไหนที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ครับผมต้องการออปชั่นแบบไหนนะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นหลายแบบหลายสไตล์นะครับผม อยากแต่งอยากได้ดอกเบี้ยต่ำหรือว่ายังไงก็มาคุยกันได้ครับ สำหรับตัว GT Premium ขับเคลื่อน2ล้อหรือว่าตัวท็อปขับเคลื่อน2ล้อนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกคันหนึ่งครับ เป็นตัวสีขาวนะครับตัวนี้เป็นตัว Elite Edition นะครับผม ตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,649,000 บาทครับสำหรับตัว 4x4 นะครับ ถ้าเป็นสีดำราคาอยู่ที่ 1,629,000 บาทครับผมสีขาวจะบวกเพิ่มมา 20,000 สำหรับตัว Edition นะครับถ้าตัว Standard จะบวกมาแค่ 15,000 บาทนะครับผม นี่ครับข้อแตกต่างนะด้านบนตรงนี้นะครับก็ ทำสีดำจากโรงงานมาเลยไม่ว่าจะเป็นตัวราวหลังคาแล้วก็หลังคาด้านบนนะครับ ครีบฉลามสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับก็ทำเป็นสีดำเงามาจากโรงงานให้เลยนะครับ ออปชั่นภายในนะครับมาดูคร่าวๆนะครับเบาะจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลครับสะท้อนความร้อนได้ดีนะครับผม scuff plate ไฟ LED นะครับตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานสำหรับตัวรุ่น Elite Edition เท่านั้นนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับ ก็จะติดตั้งมาจากโรงงานให้เหมือนกันนะครับผมนี่ครับเบาะตัวนี้ถือว่ามันจะดูสวยงามแล้วก็สปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่า ค่อนข้างที่จะราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับท่านที่อยากเปลี่ยนนะครับผมไม่แนะนำนะครับเพราะราคามันสูงจริงๆนะครับถ้าแยกขายออกมานะครับ ออปชั่นก็จะเหมือนตัว ทั่วๆไป standard เลยนะครับผมระบบขับเคลื่อน4ล้อ Super Select 4 Wheel Drive 2นะครับเบรกมือไฟฟ้าเบรกออโต้โฮออโต้เกียร์ออโต้8 speed นะครับผมระบบอื่นๆนะครับก็เหมือนตัว standard แตกต่างแค่ออปชั่นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับตัวขับเคลื่อน2ล้อเขาจะได้เป็น Airbag 7 ลูกเหมือนกันครับสำหรับเหมือนตัวนี้เลยครับสำหรับตัว Elite Edition นะครับเห็นไหมครับว่า ด้านหลังสปอยเลอร์และตัวเสาอากาศก็จะเป็น สีดำแบบนี้จากโรงงานมาเลยนะครับผม หรือว่าท่านไหนนะครับที่อยากได้นะครับเป็นตัว standard นะครับผมตัวธรรมดาจะมาแต่งแนว Edition แบบนี้ก็แจ้งมาได้ครับสามารถตกแต่งเพิ่มเติมให้ได้เลยนะครับผม ครอบกันชนด้านหลังและด้านหน้าก็ทำสีดำมาจากโรงงานเลยครับผมพร้อมกับตัวปลายท่อสแตนเลสก็ติดตั้งมาจากโรงงานให้เหมือนกันเลยนะครับสำหรับตัว Elite Edition นะครับผม นี่ก็นะครับเป็นมีอักษรนะครับผมตัว Elite Edition ตัวนี้ครับ ก็ติดเพิ่มเติมมาจากโรงงานให้แบบนี้เลยครับจะได้ความหล่อสปอร์ตอีกมา อีกแน่นอนนะครับผมนี่นะครับ ถ้าเราจะแต่งเพิ่มเติมอะไรมันจะเป็นตัวคาดเอวนะครับก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับผมนี่นะครับตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้าครับยังมีให้เหมือนกันอยู่นะครับเหมือนกันทุกรุ่นนะครับสำหรับตัว GT Premium นะครับผมมันจะเป็นตัว Standard แล้วก็ตัว Edition แบบนี้นะครับผมเบาะแถว3ไหมครับว่าเป็นตัวหนังสีน้ำตาลนะครับแต่ว่าจะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ จะไม่ได้สเปคเดียวกับตัวเบาะแถว1กับแถว2จะเป็น เบาะโคเล่โบโลเล่สำหรับเบาะที่สะท้อนความร้อนนะครับผมด้านหลังจะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ธรรมดานะครับ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานให้เหมือนกันนะครับผม ด้านท้ายก็จะนี่ครับผมสั่งการด้วยมือก็ได้นะครับรีโมทก็ได้หรือว่าเซ็นเซอร์เตะด้านล่างทั้งสองฝั่งก็ได้นะครับออปชั่นจัดเต็มแน่นอนสำหรับตัว CWD คันนี้นะครับผม Elite Edition นะครับ ประมาณนี้เลยครับอย่าลืมนะครับผมท่านไหนที่ชื่นชอบหรือว่าอยากได้ออกรถแบบนี้ก็สามารถ ลองโทรมาสอบถามกันได้นะผมมาพูดคุยกันได้นะผมอยากได้ละเอียดยังไงนะครับตกแต่งยังไงเพิ่มเติมยังไงก็มาคุยกันได้นะครับผม นี่นะครับจะมีมาดูข้อแตกต่างอีกนะครับ นี่ครับว่าด้านข้างตรงนี้ครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับไอตัวหนังสีเบาะสีจะเป็นสีดำนะครับตัวนี้ก็ได้เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันกับตัวเบาะนั่งนะครับ พร้อมด้วยอักษรตรงนี้นะครับ PAJERO Sport ตกแต่งภายในตรงนี้ครับก็ให้รถดูมีมิติดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับผม ยังมีเป็นตัวที่บอกว่ากล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานครับของศูนย์แท้มิตซูบิชินะครับผมตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานให้เลยนะครับแต่ถ้ารุ่น standard รุ่นปกติเนี่ยสามารถสั่งซื้อมาติดเพิ่มเติมได้นะครับเหมือนกันอย่างนี้ทุกอย่างนะครับผมแต่เพียงแค่ว่าตัว Edition เนี่ยจะได้มาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้นะครับราคาจะสูงกว่านะครับ ราคารถก็สูงกว่านะครับผมส่วนลดก็น้อยกว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเขาใส่ออปชั่นพวกนี้เข้าไปแล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องมาแต่งเพิ่มเติมอะไรนะครับผม อยากได้กระจกหรืออะไรเพิ่มเติมมาเป็นสีดำก็มาพูดคุยกันได้นะครับผมด้านหน้าตรงนี้นะครับ อยากได้คิ้วนะครับ พวกนี้เป็นสีดำเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้นะครับผมสามารถจัดให้ได้หมดนะครับและไฟหน้าพวกนี้ครับผมนี่นะครับอันนี้จะเป็นสีดำๆด้านในอยู่แล้วนะครับผมตัวที่รอบดวงไฟนะครับ นี่นะครับ ปกติมันจะเป็นสีโครเมียมนี้ก็สามารถใช้เป็นสีดำได้หรือว่าอยากแรปเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมที่รับชมกันมานะครับยังไงครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามไว้ครับไว้ให้ช่องสถานีมิตซูด้วยนะครับผมถ้าผมมีการอัปเดตเพิ่มเติมหรือว่ามีออปชันอะไรดีๆเนี่ยมีรถรุ่นไหนดีๆเปิดตัวมาผมจะมานำเสนอให้แบบนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมที่คอยรับชมแล้วเป็นให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ